สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump UP iT ครับรายการ IT ดีๆที่จะมาพบกับผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์อีกเช่นเคยครับกับวันนี้นะครับการรีวิวโทรศัพท์มือถือของผมนะครับเป็นตัวที่เรียกว่าสุดท้ายและเป็นตัวที่สุดยอดแล้วนะครับในตระกูลของ Sony Xperia Z5 นี่เลยครับ Sony Xperia Z5 Premium นะครับตัวที่เรียกว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรม เพราะว่ามีการเอาเทคโนโลยี 4K นะครับเข้าไว้กับหน้าจอของโทรศัพท์มือถือตัวนี้ครับถือว่าเป็นตัวแรกของโลกนะครับวันนี้ตามผมไปดูว่าตัวนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ โอเค ลักษณะภายนอกของตัวเครื่อง Z5 Premium ตัวนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ผมจับแล้วรู้สึกว่าถึงน้ำหนักมันพอเหมาะมือมากๆนะครับด้านขอบของเขาเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็มีเขียนว่าตัว Xperia นะครับด้านล่างก็เป็นขอบเหมือนกันนะครับตัวชาร์จแบตอยู่ด้านล่างนะครับ Micro USB รองรับ Quick Charge 2.0 นะครับส่วนด้านบนนะครับเป็นตัวรองรับ Small Talk ด้วยนะครับผมแล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับปลดล็อกหน้าจอนะครับเป็นแบบสแกนลายนิ้วมือนะครับปรับเสียงนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนกันทุกตัวนะครับเหมือนกับของตัว Z5 ในทั้งตระกูลเลยครับวัสดุจับแล้วนี่ครับด้านหลังนี่เป็นกระจกแบบ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ เป็นกระจกสะท้อนได้เลยนะครับทั้งสีเงินและสีทองครับเขาบอกว่ามันจะมีกระจกครอบไว้นะครับด้านในก็จะเป็นตัวที่เคลือบสารที่ทำให้เกิดการเงานะฮะดูแล้วนี่นะครับก็จะประมาณนี้อาจจะมีรอยนิ้วมือบ้างนะครับถ้าแตะไปแบบนี้ครับ มาถึงหน้าจอของเรานะครับหน้าจอเนี่ยนะครับมีขนาดอยู่ที่ 5.5 นะครับเป็นแบบ Full HD นะครับในกรณีที่ยังไม่ได้ปรับภาพเป็นแบบ 4K ถ้าปรับภาพเป็น 4K นะครับซึ่งจะอยู่ในโหมดของวิดีโอหรือว่าโหมดของการดูภาพเนี่ยนะครับก็จะเป็น 4K ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon 810 นะครับที่ความเร็ว 1.56 GHz นะครับเป็น 64 บิตก็คือเป็น Quad Core 2 ตัวด้วยกันนะครับรวมกันก็จะเป็น 8 หัวนะครับทำงานทั้งหมด 8 หัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ RAM ให้มา3 กิกนะครับแล้วก็หน่วยความจำในตัวเครื่องอยู่ที่32 กิกะไบต์สามารถเพิ่มได้นะครับเป็นถึง200 กิกะไบต์นะครับตัวนี้รองรับเฉพาะ Nano SIM เท่านั้นนะครับ อันนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน5.1.1 นะครับที่พร้อมจะไปในส่วนของ Marshmallow 6.0 อย่างแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ 3,430 จะเยอะกว่าตัวอื่นนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้หน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วก็รองรับการทำงานแบบ 4K ด้วยอุณหภูมิในตัวเครื่องนะครับเท่าที่ดูก็ไม่มีตัวไหนที่จะเกิน 50 องศานะครับในสภาวะปกติแบบนี้นะครับคนไหนที่กลัวในเรื่องของความร้อนนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ด้านหลังนะครับจะมีเป็น heat sink สำหรับระบายความร้อนอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับตัวนี้นะครับไปดู Antutu Benchmark Antutu Benchmark ของตัวนี้นะครับได้คะแนนออกมานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับคะแนนของเขาอยู่ที่ 49,055 นะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็น Note 5 อยู่นะใน AnTuTu นะครับแต่ตัวนี้นะครับจะอยู่ล่างนิดนึงครับเป็นรองตัว Zenfone 2 นะครับอยู่ที่ 49,000 นะครับก็ถือว่าในระดับที่เป็นสูงนะครับแต่ก็ยังไม่สูงมาก ถ้าเทียบกับผมเคยรีวิวไปก็คือตัว Z5 Compact เนี่ยจะสูงกว่านี้นะครับเนื่องจากหน้าจอมันเล็ก แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยครับประสิทธิภาพมันค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวนี้มากๆเลยฮะ สำหรับ Geekbench นะครับได้คะแนนสำหรับตัว Single Core อยู่ที่ 1045 นะครับแล้วก็ Multi Core อยู่ที่ 3620 ครับ เปรียบเทียบก็ถือว่าถามว่า Single Core ตัวนี้สูงทีเดียวนะฮะ Multi Core ก็สูงใช้ได้เลยนะครับโอเคคราวนี้เราลองไปดูนะครับ ปกติผมจะทดสอบในเรื่องของ YouTube นะครับแต่วันนี้ผมขอปรับไปทดสอบในเรื่องของ 4K แล้วกันนะฮะทั้งที่ ผมว่าวิดีโอใน YouTube อาจจะโชว์ภาพได้ไม่ครบ 4K นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฟล์นี้ครับเป็นไฟล์วิดีโอที่จะโชว์ให้ดูนะครับว่าคุณภาพของ 4K เป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ สีสันเนี่ยนะครับมันโหแจ่มมากๆฮะ ถ้าเกิดเราจะถ่ายวิดีโอนะครับหรือว่าเราจะถ่ายรูปนะครับแล้วก็แสดงผลบนตัว Z5 Premium เนี่ยครับภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยี 4K หรือแม้กระทั่งเราจะไปถ่ายภาพวิดีโอนะครับซึ่งใช้เทคโนโลยี 4K เนี่ยภาพมันก็จะออกมาสวยแบบนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ใช้โหมดที่เป็นตัว 4K อยู่นะครับ นี่เขาซูมตั้งแต่เล็กๆมานะกลายเป็นผีเสื้อนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ลองดูวิดีโอที่ผมไปถ่ายมาบ้างนะครับ นี่ครับเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายไปตอนล่าสุดก็ลองถ่ายเป็นแบบ 4K นะฮะ
ก็เลือกเข้ามาได้นะว่าจะเอาอะไรเข้ามาบ้าง
นะครับสำหรับเรื่องคุณภาพเสียงก็หายห่วงครับตัวนี้ถือว่าสุดยอดของเขาแล้วล่ะตัว Z5 Premium นะครับ
แบบเปิดปิด Wi-Fi หรือจะเปิดปิด
โอเค
เสียงอะไรต่างๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับ
สิ่งที่ผมจะทดสอบต่อไปนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมนะฮะอันนี้ผมโหลด FIFA 15 มานะครับ เอาละครับทีม Bump UP iTV ก็เตรียมพร้อมนะฮะอนาคตผมก็จะส่งทีมผมเนี่ยไปแข่งในพรีเมียร์ลีกดีไหม <laughs> โอเคภาพที่เห็นนะครับค่อนข้างที่จะไหลลื่น smoothie เลยนะฮะKS Case จำก๊าซครับ ทีมนี้หมูมากครับแต่ว่าทีมผมอาจจะหมูกว่า นี่ฮะเกม ส่งให้เพื่อนไป ครับดูจังหวะการเลี้ยงบอลนะครับเราก็จะสามารถที่ sprint ได้นะครับ นี่ครับ คุณภาพภาพนี่คือโอเคเลยนะฮะ แล้วมันสีขาวเหมือนกันเลยนะเนี่ยดูดิผมต้องลองยิงโชว์สักลูกก่อนนะครับ โอ้โหฮะนี่ฮะก็ประมาณนี้ อย่างอื่นนะครับก็คือไปดูในส่วนของ Facebook ละกันนะฮะ ก็จะมีส่วนของ Facebook ที่ผมได้ลง นู่นนี่นั่นไปนะครับ นี่ นะครับ คุณภาพภาพนะครับนี่ดู เหล่าโปรดิวเซอร์ของผมนะครับผม นี่ฮะตั้งใจหมายมั่นมากนะครับ <laughs> ขำขำ นี่ฮะ ในส่วนของ Facebook นี่ก็ไหลลื่นนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะครับโอเคคราวนี้เราไปดูคุณสมบัติของกล้องกันบ้างนะครับซึ่งลูกเล่นของกล้องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆทีเดียวนะครับกล้องของเขานะครับหลักๆเลยเขาบอกว่าจะถ่ายให้ดีต้องใช้โหมด manual นะครับก็คือตัว M นะครับแต่ถ้าขี้เกียจโหมด manual ก็ปรับไปที่ตัว Superior Auto ตัวนี้นะครับก็จะถ่ายได้ไวถ่ายได้เร็วนะครับนี่กดปุ๊บถ่ายได้เลยนะฮะแต่ถ้าเราเป็นโหมด manual นะครับ manual ตรงนี้มันก็จะมี scene ให้เราเลือกนะครับ scene ตัวนี้แหละครับที่มันจะเป็นความพิเศษของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ soft skin นะครับการถ่ายในที่มืดการถ่ายแบบภาพเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะปรับโฟกัสได้เร็วนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบโฟกัสแบบไฮบริดนะครับความเร็วอยู่ที่ 0.03 วินาทีเท่านั้นเองกระพริบตาเร็วเร็วกว่ากระพริบตาเลยฮะโอเคนอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับยังมีโหมดของ AR Effect นะครับเป็นการใส่พวกการ์ตูนนี่นะครับไปในภาพที่เราจะ ถ่ายรูปออกมาด้วยนะครับเป็นทั้งภาพและเสียงด้วยนะครับเคสแบบนี้นะครับก็จะมีไดโนเสาร์ต่างๆนี่ครับมายืนอยู่บนหน้าจอของผมมาสิลูกโอเค นี่ครับมาแล้วครับผมอันนี้สมจริงที่สุดเลยฮะมาแล้วฮะ ไดโนเสาร์เห็นไหมครับเห็นไดโนเสาร์แล้วมาแล้วเดินกันต้องเตี้ยงเรียงผมถ่ายรูปไอ้ตัวนี้มันวิ่งไล่กันละ อ๋อ โชเดะนี่ครับผม <laughs> เห็นไดโนเสาร์ผมไหมว่านี่ ครับเราสามารถที่จะปรับภาพให้ต้นไม้ใหญ่ย้ายต้นไม้ ย้ายนี่ครับมาได้หมดเลยนะฮะ ก็เป็นลูกเล่นที่เขาให้มาในส่วนของตัว Sony ที่เป็น Z5 อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ด้วยครับผม โอเค มาบทสรุปในเรื่องของตัวเครื่องกันแล้วกันนะครับ จะบอกว่าตัว Z5 Premium ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครก็คือเหมาะกับหลักๆคือสาวกของตัว Sony ที่เคยใช้พวก Z มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็คุณสมบัติของตัวเครื่องสเปคต่างๆการถ่ายรูปเนี่ยโอเคไม่มีที่ตินะครับคุณภาพของวัสดุนี่นะครับถือว่าโอเคถึงแม้ข้างหลังมันจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับแต่เราก็สามารถที่จะใส่เคสป้องกันได้น้ำหนักเนี่ยมันพอเหมาะมือมากๆทีเดียวนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆถือว่าพรีเมียมตามที่เขาบอกว่าพรีเมียมจริงๆฮะ สิ่งที่ผมติดอยู่นะครับก็คือ1ฮะเรื่องรอยนิ้วมือมันมีเยอะไปนะฮะแล้วก็อันที่2คือเรื่องของราคาครับก็อาจจะต้องใช้โปรโมชั่นช่วยในเรื่องของการลดราคาสำหรับ AIS ก็จะลดได้ประมาณ 5,000 บาทนะครับหรือว่ารออีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะมีราคาที่แบบพิเศษลงมาก็ว่าได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชื่นชอบตัวนี้จัดได้เลยครับถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ มี character นะฮะชัดเจนนะครับถ่ายรูปสวยคุณภาพดีไม่เหมือนใครแน่นอนครับโอเค เป็นไงกันบ้างครับกับตัว Sony Xperia Z5 Premium นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่ผมมองแล้วนะครับสุดยอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในเรื่องของการถ่ายรูปในเรื่องของเทคโนโลยี 4K นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ 4K ตลอดเวลานะครับแต่การที่เป็น 4K เฉพาะวิดีโอแล้วก็ดูหนังเนี่ยนะครับมันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถประหยัดไปได้เยอะนะครับคุณภาพภาพเนี่ยมันถือว่าสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับราคา 27,990 บาทเนี่ยนะครับผมมองว่าถึงว่าจะดูสูงไปนะครับแต่ว่าความคุ้มค่าของมันเนี่ยก็มากเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชื่นชอบกับสาวกของ Sony ครับวันนี้Bump UP iT ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับ Bump UP iT ในตอนหน้าคุณผู้ชมสามารถติดตามผมได้ทั้งทางใน Facebook และ Instagram นะครับติดตามไปที่ Bump Up TV BUMPUP แล้วก็ TV ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ